สวัสดีครับอยู่กับผมเดอะปาว่าห้านะครับ วันนี้อยู่กับผมเดอะปาว่าห้า เออจะพูดซ้ำทำไมวะ เสียงผมอาจ มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็วันนี้อยู่กันในเกม REC Room นะครับ เป็นเกมที่สามารถเล่นในคอมก็ได้ เล่นใน iPad ก็ได้ เล่นใน วี อาร์ ก็ได้ หรือในมือถือก็ได้ครับ แล้วตอนนี้ผมก็เล่นในมือถืออยู่ แล้วเห็นแล้วจากนั้น ข้างหลังผมนะครับ ผมทำเองครับ โคตรเละเลย แล้วเดี๋ยวผม พอพอจบคลิปนี้ผมจะแจกลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมแล้วผมแล้วเกมนี้มีอัปเดตใหม่มา มีชื่อว่า Five Nights at Freddy's Security Breach ก็ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ถึงแมปเลยนะครับ โอเคครับไปกันเลย วู้ เอ็กซ์ ดี เอาละครับ แล้วก็มาถึงกันแล้ว แล้วพอเข้าแล้วเมื่อกี้ผมผมเข้ามาครับ ก็มาเจอใครก็ไม่รู้ มาแปะมือใส่ผม เอาละครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังนะครับ มาครับ มาเร็ว โว้ ว้าว โอ้หวัดดี Ender เอ้ย Endoskeleton อันนี้ Music Man รู้เลยเนี่ย ไม่รู้ใช่ Music Man หรือเปล่า เอ้าเกเกอรี่ ฉันเกลียดนายแจก map นายทำให้คนตกใจ ฉันไม่ชอบ โอ้ โอ้ my god ซัน เดี๋ยวเอลเฟดดี้หายไปไหนอ่ะ อันนี้วอกซี่ มูน อันนี้ บอนนี่ เอ้ย สครับแท็บ อ้าวแล้ว อ้าว เอนโด อันนี้ Music Man นะครับ นี่ ถามว่าผมรู้ได้ไง อ้าวแกเกอรี่ ถามว่าผมรู้ได้ไงนะครับ คือผมไปดู ช่องหนึ่งครับ ชื่อว่า โอ้ดีมอนตี้ ชื่อว่า Thanks for watching นะครับ โอ้แวนนี่ ขอใส่แวนนี่หน่อย แวนนี่ก็จะหน้าหน้าตาแบบนี้นะครับ แม่เฟดดี้หาย อุ้ย เฟดดี้ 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 นี่ครับ เฟดดี้ครับ เดี๋ยวขอเอากล้องให้ดูก่อน สวัสดีเกเกอรี่ <laughs> นี่ครับ เฟรดดี้ก็หน้าตาแบบนี้บอกเลย โดยตัวละครที่ผมชอบมากแต่เสียดายที่มันไม่มีบอนนี่ เป็นบอนนี่เป็นตัวละครใน Five Nights at Freddy's ที่ผมชอบที่สุดแล้ว ซึ่งมันก็หายไปใน Security Breach เสียใจมากเลย วู้ Music Man ถ่ายรูปกันหน่อย โอ้ย ใกล้ในนี้แหลกจริงๆเลย นี่ครับ Music Man อันนี้ใครเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ครับ เฮ้ย มอนตี้ มูน อันนี้เป็น อันนี้คืออะไรเนี่ย
เลย
อันนี้เป็น อันนี้ไปที่ไหนอะเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับว่านี่ไปที่ไหน ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานแล้วด้วย ซึ่งแต่ก็ไม่ได้อัดคลิปเนาะ แต่จะอร่อยว่าแบบแต่ผมลืม แล้วท่อนี้พาไปไหนเนี่ย ที่เดิมใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ อ๋อ ไอตรงนี้นี่หว่า ขออภัยที่มีเสียงรบกวนด้วยนะครับ อ้าว ซัน ซัน มูน โอ้นี่ไง ไม่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรกันมากนะครับ ก็แค่มารีวิวแมปเฉย มารีวิวเกมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง เผื่อใครอยากเล่นนะครับ เล่นได้นะครับ สามารถไปโหลดได้เลยครับ อ้อขอเป็น free map หน่อย free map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  เดี๋ยวผม อันนี้สมมตินี่คือแกเกอรี่นะครับ jump scare อีกทีนะครับ สมมติเดินออกมาปุ๊บแตนก็วาบเข้าให้ ทักทายดีๆ ก็ไม่เป็น ต้องทักทายแบบตกใจ ให้ตายเหอะ ตรงนี้ที่ไหนอ่ะ อู้น่าไปแฮะ โอ้ยอันนี้บอบอน อ้อบอนตี้ว่าไง เดี๋ยวลองเป็นเจ้าตัวนี้หน่อย โอเคครับ เดี๋ยวไปตรงนู้นกันหน่อย ผมไม่คุ้นเหมือนกัน เพราะผมเพิ่งมาแบบนี้ ล็อกซี่ อันนี้ไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไร อ๋อ กลับมาที่เดิมใช่ไหม โอ้โห ว่าแล้ว ไม่ต้องเดินไปอีกแล้ว อืม โอ้โอ้โห เดินไปไหนนี่ตรงนี้ อ๋อ คงสงสัยไม่ได้ไปไหนหรอก น่าอยู่ตรงนี้ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มานี่ รีวิวแมป อ้อ ไอ้เจ้าตัวนี้น่ารักดี รายละเอียดสวยมากครับ เกมนี้ บอกเลย เป็นเกมที่ผู้เล่นเยอะจริงๆ แล้วก็มีไมค์ให้เปิดได้ด้วย แต่จะมีส่วนใหญ่จะเป็นคนอังกฤษนะครับ อันนี้ The Blob Scrap Tab อันนี้จำได้คนที่ใส่ชุดนี้เป็นชื่อว่า William Up Afton Springtrap หรือ Purple Guy หรือ Spring Bonnie หลายชื่อ อ้อซัน มูน สวัสดีมูน ดูหน้ามูนสิ สุดยอด ยิ้มแฉ่งเลย สวัสดี โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้กันแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใต้คลิปเลย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อไม่เพื่อจะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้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 